สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ วันนี้มารีวิวงานศูนย์นะครับ เป็นระบบระฆังล็อกบน safe บนนะครับ เสียงใสๆเลยครับ รุ่นนี้มาในราคาเพียง 1,999 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวท้ายตัวนี้จะเป็นไม้สัก ตัวรางเราจะเป็นประดู่นะครับ รุ่นนี้ยาวรวม 145 ครับ ช่วงชัก 60 ปีกอลูมิเนียมนะครับ หนา 6 มิล ศูนย์สแตนเลสหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ตั้งไปให้ลูกค้านะครับ ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิมนะครับ เป็นสแตนเลส 1,999 เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ รุ่นนี้แถมไปครบนะครับ อุปกรณ์ลูกยางสายไปครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวขวดน้ำนะครับ ฟังเสียงตอนลูกออกครับ ใสๆเลยครับ ปีกตัวนี้รับยางได้หลายคู่นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดึงมาให้ดูนะครับ น่าจะประมาณ 10 กว่าเมตร น่าจะนานครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ 1,999 นะครับ พร้อมใช้งาน มือสอดก็มีนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ อยากดูเพิ่มเติมทักแชทมาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ระบบระฆังนะครับ ล็อกบน safe บนนะครับ ตัวนี้ 1,999 สนใจทักได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ